สวัสดีครับ ช่างเบิร์ดเสือ05สารพัดช่าง อาหารการเกษตรและบันเทิงครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับท่าน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาเช็ค ตัวนี้ครับ เลื่อยโซ่ยนต์นะครับ ครับอาการก็คือ น้ำมันหล่อลื่นโซ่ รั่วนะครับ ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ารั่วจุดไหนนะครับ ผมเลยถอดชุดฝั่งคลัตช์นี่ครับ ชุดที่มันมีปั๊มนะครับเห็นไหมครับตัวนี้คือปั๊มไม่น้ำมันหล่อโซ่นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้สายตัวนี้นะครับ สายตัวบนตัวนี้ก็คือสายที่ น้ำมันออกจากปั๊ม มาเลี้ยงโซ่นะครับ มันจะออกมาที่รูแถวๆนี้นะครับ รูนี้นะครับนี่รูนี้ครับ รูนี้ครับมาเลี้ยงโซ่นะครับ มันจะฉีดมาตรงนี้นะครับ มันก็จะไปหล่อลื่นโซ่ ครับ ส่วนไอ้น้ำมันที่ออกจากถังนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น เข้าตรงนี้นะครับดำๆตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นลูกยาง ครับลูกยางที่ปั๊มออกมานะครับ ลูกยางที่ปั๊ม ออกมาหาปั๊มนะครับไอ้เป็นสายน้ำมันนะครับ ที่ออกจากถังมาหาปั๊มนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำมันดูนะครับ ว่ามันออกจากไหน ตอนแรกผมถอดมาเห็นมันหยดมาตรงนี้นะครับ ตรงไอ้ตัวปรับไอ้น้ำมันออกมากออกน้อยนี่นะครับ น้ำมันมาเยิ้มออกตรงนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าแก๊สตัวนี้รั่วหรือว่ามันรั่วที่ สายน้ำมันไปถังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็จะเติมน้ำมันดูว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ ครับมาดูครับรั่วไหนครับ เห็นแล้วครับเห็นรอยน้ำมันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนดูใกล้ๆเห็นไหมครับ น้ำมันเยิ้มเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับน้ำมันเยิ้มออกมาแล้ว นั่นนะครับหยดไปเห็นไหมครับ โอเคครับตรงนี้รั่ว ตัวนี้ครับรั่วตัว สายที่ออกจากถังมาหาปั๊มนะครับ เราก็จะเปลี่ยนมันมีสายเปลี่ยนอยู่นะครับ ก็ถอดตัวอย่างไปเทียบ การเปลี่ยนก็เราก็ต้องถอด น็อตยึดปั๊ม2ตัวนะครับ เอาปั๊มออกมานะครับ แล้วก็ดึงสายออกมานะครับ มันไหลออกนะครับมันเราไม่ได้เด้นออกก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นกองนะครับกอง น้ำมันเครื่องครับถ้าน้ำมันเครื่องมีเศษสกปรกก็จะกรองนะครับถ้าไม่กรองมันจะทำให้ปั๊ม มันตันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเทน้ำมันออกก่อนนะครับ นี่ครับเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็ถอดไปเทียบเห็นไหมครับมันหลวมเลยครับมันแข็ง มันบวมนะครับ อันนี้เข้าไปมันก็จะส่วนมากมันจะรั่วตรงนี้นะครับตรงนี้มันแข็งนะครับ มาแรกๆมันก็นิ่มนะครับพอใช้ไปพอมันแข็งมันก็รั่ว โอเคนะครับผมก็จะไปซื้อมาเปลี่ยน โอเคนะครับซื้อมาแล้วนะครับนี่ตัวใหม่นะครับอันนี้ตัวเก่า สังเกตดูรูนะครับรูตัวใหม่กับตัวเก่า เห็นไหมตัวเก่ารูมันจะใหญ่นะครับมันบวมนะครับ อันนี้ตัวใหม่รูเล็กอยู่ นิ่มของใหม่มันก็จะนิ่มนะครับยางมันนิ่มแต่นี่แข็งเลยนะครับ โอเคครับเราก็ ใส่คืนนะครับ เอากองใส่ ดูหาดูตำแหน่งเลยครับมันจะเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นเหลี่ยมฉากนะครับเหลี่ยมฉากอยู่ด้านข้างกับด้านล่างแบบนี้นะครับ มันจะเข้าล็อกไม่ได้นะครับถ้าไม่ใส่แบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะแข็งสักหน่อยนะครับเพราะว่า ลูกยางมันยัง ใหม่อยู่นะครับ เราก็ใช้ไขควงครับ ปลายไขควงแบนนะครับกดเข้าครับ ก็ระวังนะก็จะให้ยางมันขาดนะครับ ก็ปั๊มใส่เลยนะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับ ครับมาดูกันว่ารั่วไหมครับ ไอ้นี่น่าจะเป็นน้ำมันเก่านะครับเช็ดไม่ทันหมดเดี๋ยวเช็ดก่อน ยังมีอยู่ ว่าทำไมรั่วอีกทำไมรั่วอีก นั่นครับซึมเลย ไม่อยู่เหรอ เข้าสนิทอยู่นะครับ จะถอดดูไหมครับมันทำไมมันจึงรั่วอีกนะครับ หรือว่า ลูกยางมันเข้าไม่สนิทเลยไงครับ ไม่ได้ทากาวนะครับเพราะว่าไอ้อะไร มันก็ไม่ใช่รุ่นของมันที่มากับเครื่องนะครับมันจริงมันก็ บริษัทผู้ผลิตมันก็ไอ้ตัวนี้มันอาจจะมันจะเล็กไปนะครับ ถึงจะเป็นตัวใหม่แต่ว่าถ้ามันเล็ก มันก็ไม่อยู่นะครับ กาวนี้ก็ กาวทีบอนมันก็ทากับอยู่มันอยู่กับน้ำมันนะครับ ปกติเราใช้ทาอ่างไอ้ ท้องอ่างของไอ้เครื่อง GX35 นะครับ อ่างล่างกับอ่างบนนะประกบกันอ่างระหว่างตัวอ่างกับตัวเสื้อ จะหลวมจริงๆนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ออกแรงเท่าไรนะครับ กดเข้าง่าย ไม่ตึงนะครับ ไม่ฟิตพูดง่ายไม่ฟิตนะครับ ครับมาดูกันว่ารั่วไหมครับ ไอ้นี่น่าจะเป็นน้ำมันเก่านะครับเช็ดไม่ทันหมดเดี๋ยวเช็ดก่อน ยังมีอยู่ ว่าทำไมรั่วอีกทำไมรั่วอีก นั่นครับซึมเลย